โลกอีกูเนี่ย ตายแล้วจับปอบทวงมูลกูเนี่ยตายอยู่ในโอ่งนี่แหละปอบตายแล้วปอบ เอาไปไม่เล่าปากปอบไปได้แต่ปอบปากเล่าตัว เอามาขึ้นเป็ดถือค้อนแท้ ไม่ เอ้มึงกลับยังเลยเลยนะเนาะบาทนะเนาะ
เป็นว่าหัวหยอง
ใครว่าหาแนวมาให้มันกินมันก็เลี้ยวได้ปอบตัวนี้
ไม่น่าเลย
ไม่น่า
ไม่น่าเลย ไม่น่ามาประกอบอาชีพเป็นหมอเลย
แท็กซี่หมอ
อยู่ โรงพยาบาลก็เรียกเรามา ไอ้บ้า เรียกโรงพยาบาลก็อยู่อาญา รู้บ้างถ้าเองเจ็บถ้าเองป่วยทำไมไม่ซื้อยาพาราแล้วนอนกินอยู่บ้าน จะมาขี้ใส่โต๊ะจะมาเยี่ยวใส่บอล
มันมาอย่างสันนี่
เข้าเวรอยู่ก็โทรเรียกมาให้มารักษาอยู่ที่บ้าน บอกว่าเป็นหมอเคลื่อนที่แพทย์เคลื่อนที่
สมมันบอก
บอกแต่ชื่อบ้านแล้วจะไปอยู่ตรงไหนบ้านมันอยู่ตรงไหน
อัน สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
อันคุณหมอมาอย่างค่ะ
มารักษาคนไข้ค่ะโทรตามให้มารักษาที่บ้านมาสั่น
บ่มีคนไข้คนป่วยหรอก
ไม่มีได้ยังไงที่บ้านนี้แหละบ้านน้องคอนไทยใช่ไหม
แม่นอยู่ค่ะ
บอกแต่ชื่อบ้านทำไมไม่บอกบ้านเลขที่แล้วหมอจะไปถูกได้ยังไง
บ่หูจักบ่มีคนไข้คนเจ็บ
ไม่รู้จักได้ยังไงอย่ามาเถียงหมอ
บ่มีคนป่วย
เขาโทรมา1169นะโทรมาถูจัง1169ทำไมไม่โทร11 12สั่งพิซซ่ามากินเอา
ก็โทรหาหมอเนาะ
มีคนป่วยมีแน่นอน
บ่มีหมอ
นี่ไงเจอแล้วนี่นี่เหรอมันเจ็บตรงไหนมันป่วยตรงไหน
เอา บ่แม่นได้หมอ
โรคทำไมมันไม่ไปมันโทรเรียกหมอมาทำไม
หมอผม
ปวดหัวเป็นไข้ซื้อกินหน่อยยาพาราไม่ไข้ตาย
บ่แม่นหมอ
อย่าไปรบกวนหมอจอยขนาดนี้มันเป็นโรคโลหิตต่ำโลหิตไหน
เอาหมอ บ่แม่น
อ๋อมันเจ็บท้องนี่เองถ้าเจ็บท้องนี่ซื้อยาแอนตาซินกินหมอกระบอกย่ำกิน30
คุณหมอคะหมอ
เม็ดยาธาตุน้ำขาวหลอกลงไปกินลงไป
หมอ อีควายเลย
ด่าหมอทำไมคะ
โอ้โทษค่ะหมอ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะอีสัตว์ อ้าว ไม่ใช่แล้วเขาเป็นใครนี่
บ่เป็นคนป่วยแม่หมอ
อ๋อ ญาติคนไข้นี่เอง ก็ไม่บอกให้ชัดเจนแล้วคนป่วยอยู่บ้านหลังไหน
โอ้ยบ่หูได้หมอ
อ๋ออยู่หลังนี้นี่เอง
หมอจะไปแล้วค่ะ
ทำไมไปไม่ได้เหรอคะ
บ่มีใครเจ็บใครป่วยอยู่หันหน้าหมอ
ไปทำไมจะไม่มีเขาบอกว่านอนป่วยอยู่ที่บ้าน
บ่มีหมอ
ไปไหน
หามันจะไปหามันไอ้ปอบนี่มัน
ทำไม ยากลำบากแสนเข็ญมันเข้าตรงไหนบ้านหลังเนี่ย
หมอ
อะไร มันออกมาจากในโอ่งได้ยังไงเนี่ยฮะ ไปแช่น้ำน้ำอยู่ในโอ่งขนาดนี้ไม่ใช่มันเป็นปอดบวมแล้วเหรอ
หมอ
เห็นปากพ่อว่าแพ้แว่อะไร
ไอ้ไปเอาเหล้าออกมาไอ้
ออกมา
หมอออกมา
เขาเป็นอะไรคะเสดอเสดอ
มันคนไม่รู้ โอ้ยหมอตกใจ รักษาสมาธิหมอหน่อยหมอกำลังจะตรวจเนี่ยคุณยายออกมา เล็บยาวเล็บดำโอ้ยเล็บยาวขนาดนี้นึกว่าเล็บแมวโพง ปล่อยให้เล็บยาวขนาดนี้ได้ยังไง
โอ้ย
เชื้อโรคนี่มันมากับเล็บเวลากินอาหารมันกินยังไงเนี่ยฮะกินอะไรเป็นอาหาร
โอ้กินทุกอย่าง
นี่พูดกับหมอพูดเพราะๆอย่าพูดกูพูดมึงมันไม่ได้เรียนหนังสือเลยไงฮะพูดเพราะๆหน่อยพูดกับหมอหน่อยกินอะไรเป็นอาหาร
กูกินเป็ดดิบไก่ดิบ
เป็นบ้าเหรอเขากินของสุกๆเกินไปกินอะไรของดิบๆของดิบมันมีแต่เชื้อโรคมันมีแต่พยาธิมันมีแต่ขี้กระตือ
เอาทุกกันเลย ของที่มันแตกไปเนาะ
แล้วไปกินที่ไหนเนี่ยอาหารเนี่ย
กูกินเหล้าหมู่บ้าน
ว้าย
ตายใช่ไหมบ้าน
อย่าบอกนะว่ากินหมู่เดียวเขาติดป้ายติดประกาศตามโรงพยาบาลไม่จือไม่จำหรอว่าทานอาหารให้ครบ5 หมู่
หมอไปใกล้มันแต่ข้าหมอประยานมันบ่
อุ้ยกลัวเขาทำไมคะญาติเขาเป็นอะไรคะ
มันเป็นผีค่ะ
อ๋อ มันเป็นฝีนี่เอง ไม่บอกให้ชัดเจน
นั่นเห็นว่ามันติดสวบ
พ่อแพ้แม่จริงๆออกมา แลบลิ้นปิ้นตาใส่หมอนี่มันเป็นอะไรนี่ฮะ คุณยายนี่ญาติเขาบอกมานี่ว่าคุณยายเป็นฝีนะคะนอกจากเป็นฝีแล้วคุณยายมีอาการเป็นอะไรอีกคะ
เป็นปอบ
เป็นโรคปอดก็บอกว่าเป็นโรคปอดเป็นมะเร็งก็บอกว่าเป็นมะเร็งเป็นอะไรกันแน่
เป็นปอบ
เถียงจังเลย ญาติคะ
ขา
หมอวินิจฉัยโรคแล้วนะคะ
ค่ะ
คนไข้เขาเป็นโรคไส้ติ่งค่ะ
เขาแลนหนีคนเป็นใจจริงแก
หมอดูก็รู้ค่ะนี่กินของดิบนี่ขี้ไม่ออกนี่เพราะไข่อุลูดอลาดแล้วนะคะ
เข้าใจได้หมอนี่ก็ได้
บ่ได้แต่ใจจริงมันหลดแลน
คุณยายขา คุณยายเริ่มมีอาการเจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆหรือตั้งแต่ตอนไหนคะ
เป็นตะเกิด
ว้ายเป็นแต่เกิดรถ ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันเขาเป็นมาตั้งแต่เกิดทำไมไม่รีบเอาไปรักษา ปล่อยให้เป็นนานขนาดนี้ได้ยังไง มันจะรักษาหายเหรอไม่ใช่มันเป็นเรื้อรังแล้วเหรอ
แม่ไม่ตีมือกู
อันปอบเป็นพี่น้องกับแม่ข่อยมือหึง
น่าโมโหจริงๆดูแลกันหน่อยสิญาติพี่น้องกันน่ะเจ็บเป็นนิดหมุนอะไรก็เรียกแต่หมอแต่หมาเข้าเวรอยู่ก็
เป็นไปแต่เดียดบ้าน
โมโหจริงๆ
ตรวจ
ไม่
คุณยาย
บ่ฟังเลย
นั่งลง
นั่งแล้วค่ะ
เหนื่อยจริงๆไหนเอาเล็บมาดูคุณยาย เล็บยาวเล็บดำ
หมอมาแต่ใส่มาให้
ไปตัดให้มันสั้นเวลากินอาหารจะได้ถูกสุขอนามัย ถ้ อาหารเหมือนกัน อย่ากินของดิบ ให้กินหน่อยของสุกๆกินร้อนช้อนกลางเข้าใจไหมจะได้ถูกสุขอนามัย เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์มีคุณค่าต่อร่างกายตามโภชนาการที่หมอบังคับกิน ทานอาหารให้ครบ5 หมู่ อย่ากินบ้านหนองคอนไผ่หมู่เดียว ให้ไปกินบ้านหนองคูขาดด้วยหมู่ที่2หมู่3อาหารไปกินเลยบ้านหนองเขื่อน หมู่4ไปกินเลยบ้านกุดตุ้ม หมู่5ไปกินให้มันครบบ้านสระไข่น้ำ ถ้าไม่อิ่มไปกินเลยบ้านผือหมู่ที่6ถือว่าแถม
ไปได้
เข้าใจไหมหมอบอกเนี่ยฮะ
เข้าใจ
เป็นอะไรคะ
คุณหมอมาแต่โรงพยาบาลไหนค่ะ
มาจาก Tongluan Danchaiyapoom นี่แหละคะ
ขันหากูป่วยเอากูไปบ้านกูได้กูย่านหมอชัยภูมิ
เอากูเขาเมียนหลวงคือกัน
เอาอย่างนี้ค่ะญาติ เคสแบบนี้เดี๋ยวหมอจะเอาไปรักษาแบบอุปถัมภ์นะคะเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลนะคะ
เอาไปซะหมอ
เอา เป็นอะไรคะร้องลูกๆเลย คุณยายร้องไห้ทำไมคะคุณยายเป็นอะไร
กูย่านมึงผีปอบ
เป็นบ้าเหรอจะกลัวหมอทำไม หมอก็บอกแต่สิ่งที่มีประโยชน์บอกแต่สิ่งที่มีคุณค่าเดี๋ยวเขาก็หาว่าหมอรังแกคนไข้ อย่าร้องเลยค่ะอย่าร้องมิดมิดมิด มิดไหมมึงจะมิดไหมหยุดร้องได้แล้วก็จะรักษาหายเหรอ มันวิ่งไปทำไม อย่าไปใกล้คนอื่นตัวเองเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นเอามานั่งลง โอ้ยบอกยากจริงๆ
อ้าวอีหานี่มึงหายยังอีกวันเนี่ย
กูลิ้นตดปอบ
เห็นไหม ญาติพี่น้องเขาสงสารขนาดไหน เสียเงินเสียคำปัวปัวโอ้ยคุณยายเอ้ยคุณหมอถามจากใจหน่อยค่ะคุณยายมาจากบ้านไหนคะ
มากับหนองคู่ครับ
ฝึกทั้งบ้านเลยไหมนี่
หมอครับฝึกตั้งหนูผู้เดียว
เอาอย่างนี้ค่ะคุณยายเดี๋ยวจะพาไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ดีนะคะเดี๋ยวที่หมอเอาชุดมาให้เปลี่ยนนะคะคุณยาย
เปลี่ยนชุดหมอเพิ่นอนุมัย
เอาลุกขึ้นคุณยาย